ธุจะขึ้นบ้านแล้วนะครับ ธุจะขึ้นบ้านแล้วนะครับ ไปธุ ไป บายธุ นะครับ แม่ๆ บ๊ายบายพี่ธุหน่อยครับ <laughs> บ๊ายบายนะฮะ เราจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เอ้า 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 อีกทางหนึ่งธุเอ้ย ทางนู้น ทางนู้น จะไปผิดทางซะงั้น บ๊ายบายนะครับ งอขาหน่อยธุเอ้ย ธุน่าจะชินนะฮะ ชินในการตวัดขาไปข้างๆ นะฮะ ลีโอก็ไปส่งด้วยฮะ ลีโอ ลีโอและมามืดนะฮะ ครบองค์นะฮะ เหลืออีก มืออีกตัวหนึ่งเนาะ เหลือมืออีกตัวหนึ่ง
ไปด้านไหน
โอ้ สุดยอดเลยอะ ดันช้างทั้งตัว ทั้งเชือกอะ ประมาณนี้เนาะ หรือไง
ขึ้นบนถนนเลย
ขึ้นบนถนนน้อยๆ เนาะ
เอาเลือกเอา เซเว่นจะหมดละ
โอ้
ตรงนี้วิวสวย
ดูนะฮะ ดูว่าพ่อพลายจะแวะเซเว่นหรือเปล่านะฮะ โดยที่พี่ปิวอยู่นิ่งๆ ครับ คอยดู
พี่ปิวบ่ได้สั่งเนาะ
ไม่ได้สั่ง
เลยเดินไปคนเดียวเลย
แวะ เอ้ย แวะ เฮ้ย แวะ แวะ แวะ
แล้วนี่แวะเลยก็ไม่แวะนะ
แต่เกรงใจพี่ปิวเปล่า
เอางาปัดใส่เก้านี่อ่ะ
เออ สรุปคือแวะนะฮะ พี่ปิวไม่ได้บอกเลยนะฮะ ให้แวะ แสดงว่าเขารู้แล้วแหละ ว่าต้องสักนิดนึงแน่ อะไรประมาณนี้ สักนิดหน่อย สักนิดหน่อยก็ยังดี ครับ แม่ๆ ที่เข้ามาดูใหม่นะฮะ บ้านของพี่ธุก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับผม นี่นะฮะ ที่สแลมสีดำนี่ฮะ ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ เรื่องน้ำท่วมนะฮะ ไม่ท่วมแน่นอน อ่ะ
พอแล้วไอ้
ธุเอ้ย ธุ